เนปาลมีการปกครองแล้วก็วุ่นวายตลอด นะครับคือก่อนปี 2005 กับ 2006 เนี่ยก็เป็นการปกครองในระบบเขาเรียกว่า monarchy นะครับแต่ว่าตอนหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับพอการเปลี่ยนแปลงก็เป็น republic คือสาธารณรัฐแล้วก็มีปัญหาเรื่องของอะไรครับเรื่องของการขาดเสถียรภาพนะครับทางการเมืองอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้ที่เขาเกิดอันเนี้ยมันเกิดขึ้นกับคน3คน นะครับซึ่งผลัดกันขึ้นมาเป็นนายกนะครับคนละหลายรอบเลยนะครับสามคนนี้นะครับก็คนที่ถูกไล่ออกคนเนี้ยชื่อนายโอลินะครับแล้วก็อีก2คนคือเดอูบ้ากับทางด้านของนายดาฮาว นะครับ3คนเนี่ยในช่วง10ปีที่ผ่านมานะครับก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับกระทั่งรัฐธรรมนูญฉบับหลังสุดเนี่ยก็ประมาณสัก10กว่าปีเนี่ยนะฮะก็มีการเปลี่ยนแปลงปรากฏว่าเปลี่ยนแปลงยังไง สลับกันระหว่าง3คนนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ถูกกันนะฮะก็คือสลับกันระหว่างนายโอลิ นะครับแล้วก็นาย เดวูบ้ากับนายดาฮาว นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้3คนเนี้ยก็ปกครองประเทศนะครับมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้เกิดการปัญหาก็คือว่าไอ้ประชาชนน่ะก็ไม่พอใจ นะครับแต่ไม่พอใจที่เรื่องสำคัญที่สุดนะถ้าเราดูอัตราการเติบโตของตัวเนปาลในปี2ปีนี้ก็ไม่เลวนะตัวเลขในปีนี้ยังคาดว่าจะขยายตัวประมาณ
อืม
3% กว่าๆ ปีหน้าคาดว่าจะ 4% กว่าๆด้วยซ้ำแต่ว่าที่ประชาชนไม่พอใจ ก็คือว่า เป็นการบริหารในลักษณะที่เขาเรียกว่าก่อให้เกิดการคอร์รัปชัน นะครับเรียกว่าแบ่งเค้กกันกินระหว่าง3กลุ่มนั้นเนี่ยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งเขาเรียก nepotism ก็คือระบบอะไรครับระบบพวกพ้องยังดีนะฮะ มันมีอย่างในประเทศอื่นนะเป็นระบบที่เขาเรียกว่าอะไรครับ cronyism มันมีศัพท์นะครับ สองตัว nepotism กับ cronyism นะบางประเทศเนี่ยมีทั้งสองเรื่องเลย nepotism คือระบบพวกพ้องนะครับที่เนปาลเนี่ยกำลังมีปัญหาอยู่กับ cronyism ก็คือระบบอะไรครับระบบเครือญาติ นะครับระบบก็เครือญาติคือผลัดกันขึ้นอะไรตรงนี้แต่เนปาลไม่มีตรงนี้แต่มีเป็นระบบเขาเรียกว่าตัว nepotism ก็คือ3คนเนี้ยนะครับซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมืองนะครับมีพรรคคอมมิวนิสต์รวมอยู่ในนั้นด้วยนะฮะเราจะเห็นได้ว่าผลัดกันขึ้นบางคนก็ขึ้นมาถึง2ครั้ง3ครั้งก็มีในรอบ10ปีเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยไม่พอใจนะครับแล้วก็ถือว่าไม่พอใจเพราะว่าคอร์รัปชัน2แล้วก็มีอะไรครับ ทำให้พูดง่ายเกิดความแตกแยกกรอบการแตกต่างนะครับกว่า3คนนี้นะครับก็แบ่งผลประโยชน์ซึ่งกันและกันเป็นการปกครองเพราะฉะนั้นเมื่อไม่พอใจปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าที่ทำให้เกิดตรงเนี้ยประชาชนนะครับกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเขาเรียกว่ากระบวนการต่อต้านการคอร์รัปชัน พวกนี้นะครับก็เรียกว่าไม่ใช่เพิ่งเกิดนะมันสะสมกันมาทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะวันจันทร์ที่ผ่านมาก็คือยังวันนี้วันที่11ใช่ไหมก็เข้าใจวันที่8ก็ไปประท้วงอยู่ที่รัฐสภา พอประท้วงปั๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรครับรัฐบาลนะครับรัฐบาลนะฮะก็การประท้วงนี้นะครับก็มีการเรียกว่า ใช้อะไรครับเรื่องของ โซเชียลมีเดีย นะครับโซเชียลมีเดียออกมาประท้วงแล้วก็ เรื่องที่มาประท้วงเนี่ยเกิดจากที่รัฐบาลเนี่ยนะครับต่อต้านหรือแบนเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียอันนี้คือสาเหตุที่เป็น trigger คือไปแบนนะครับเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยประชาชนก็ไม่พอใจมาตลอดแล้วเพียงแต่ว่าจุดระเบิดก็คือตรงที่ไปแบนพอไปแบนปั๊บเนี่ยนะครับประชาชนเหล่านี้ก็ไปอะไรครับไปนะฮะไปรุมกันอยู่ที่หน้า รัฐสภา แค่นั้นเองครับทางด้านของอะไรครับรัฐบาลในโอรีเนี่ยก็อะไรครับก็ตำรวจก็ยิง ปรากฏว่ายิงคนตายไปกว่า30คนแล้วก็บาดเจ็บเยอะแยะมากเลยนะครับพอเนี้ยวุ่นเลยครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เกิดอะไรครับมันมีกลุ่มซึ่งกลุ่มที่ต่อต้านการอุดหนุนเขาบอกไม่ใช่พวกเขาที่ไปทำลายนะมันมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่อะไรก็ไม่รู้แต่เป็นกลุ่มที่บอกได้ว่าเป็นพวกที่ประเภทเรียกว่าไม่พอใจรัฐบาลก็ผสมลงนะทำลายนะครับอะไรครับทางด้านของ government complex ก็คือตึกราม ของรัฐบาลแล้วก็ที่อยู่ของรัฐมนตรีนะครับที่พักอาศัยแล้วก็อย่างที่คุณบอกเล่นอะไรครับโรงแรมประเภท super luxury ฮิลตันและยังมีโรงเรียนนะครับที่ prestigious มากเป็นโรงเรียนเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเสียหายกันเยอะแยะมากเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พอเกิดการต่อต้านออกมาอุดหนุนกันมันนายกรัฐมนตรีก็ถือโอกาสต้องถึงอะไรครับถูกน่าบังคับจากสถานการณ์ลาออกครับแล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ก็คืออยู่ภายใต้การควบคุมของทางด้านของทหารนะครับพวกที่ต่อต้านเนี่ยเขาไม่ได้ต่อต้านทหารเขาชอบทหารด้วยซ้ำนะครับเพราะแต่ว่าเขาต่อต้านคือรัฐบาลกับทางด้านตำรวจที่เล่นงานเขาเพราะขณะนี้สถานการณ์ก็คืออยู่ในความดูแลของทางทหารแล้วก็การมีการเจรจาเพื่อที่จะหารัฐบาลอะไรครับชั่วคราวว่าในภาวะที่เกิดวิกฤตอย่างเนี้ยนะครับในกรณีนี้คงจะต้องหารัฐบาลนะครับในลักษณะที่เป็นที่ยอมรับของประชาชนอันนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ดูแลให้มันสงบแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังหารอยต่อว่าจะจัดรัฐบาลขึ้นมาอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นส่วนที่เกิดขึ้นก็มีการแนะนำบ้างนะฮะบางคนพูดถึงนั่นนะ mayor ของกาฐมาณฑุนะซึ่งอันนี้ mayor ก็คืออะไรครับ นายกเทศมนตรีนะครับของกาฐมาณฑุก็เป็นที่คนชอบพอกันอยู่ว่านะอันนี้อาจจะเป็นแคนดิเดตหรืออย่างไรก็ตามแต่ขณะนี้ยังไม่มีความแน่นอนคงจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการที่จะคุยว่าจะ อะไรครับให้รัฐบาลชั่วคราวเนี่ยฮะขึ้นมายังไงขึ้นมาก่อนแต่ขณะนี้ก็คือสถานการณ์ก็เริ่มที่จะเรียกว่าเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าเริ่มเรียกว่า เป็นปกติมากขึ้นแล้วครับเพราะงั้นทหารก็มีการควบคุมทั้งหมดนายกก็ลาออกไปแล้วแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอาจจะกล่าวได้ว่าจุดที่ทำให้คนไม่พอใจนั้นจุด trigger ก็คือเรื่องการแบนโซเชียลมีเดียทำให้คนมีความรู้สึกไม่ได้สิทธิ์แต่ลึกๆแล้วนะครับมันเกิดจากการที่ประชาชนไม่พอใจนะครับในช่วง10กว่าปีเนี่ย3คนที่ผมได้พูดถึงสลับกันนะครับเป็นรัฐบาลและสลับกันอะไรครับหาผลประโยชน์จากการเป็นรัฐบาลนะครับในลักษณะที่เรียกว่าแบ่งผลประโยชน์กันแล้วก็ไปอะไรครับทำให้ประชาชนนะอยู่ในภาวะที่ลำบากอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดการเรียกว่าปฏิวัตินะครับเขาถือว่าเนี่ยถือว่าเป็นการปฏิวัติเลยประชาชนนะฮะไม่ใช่แค่ protest นั่นถือว่าเป็นการปฏิวัติ ในทางการเมืองในผู้ประท้วงที่ต้องการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเนปาลขณะนี้ครับ
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้